อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต ปัณณาส เมตตาวรรคที่หนึ่ง หนึ่ง เมตตสูตร ว่าด้วยอานิสงส์เมตตา ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วว่า พระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพแล้วโดยเอื้อเฟื้อ เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน กระทำให้เป็นที่ตั้ง มันเจริญเนืองเนือง สั่งสมไว้โดยรอบ ปรารภด้วยดี พึงหวังได้อานิสงส์แปดประการ แปดประการเป็นไฉนคือ หลับก็เป็นสุขหนึ่ง ตื่นก็เป็นสุขหนึ่ง ไม่ฝันเห็นสิ่งลามกหนึ่ง เป็นที่รักของอมนุษย์หนึ่ง เป็นที่รักของมนุษย์หนึ่ง เทวดาย่อมรักษาหนึ่ง ไฟยาพิษ หรือสัตราไม่กล้ำกลายผู้นั้นหนึ่ง เมื่อแทงตลอดคุณธรรมที่สูงขึ้นไปยังไม่ได้ ย่อมไปบังเกิดในพรหมโลกหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติอันบุคคลเสพแล้วโดยเอื้อเฟื้อ เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว กระทำให้เป็นดุจยาน กระทำให้เป็นที่ตั้ง มันเจริญเนืองเนือง สั่งสมไว้โดยรอบ ปรารภด้วยดี พึงหวังได้อานิสงส์แปดประการนี้ ก็ผู้ใดมีสติมั่นคง เจริญเมตตาอันหาประมาณมิได้ สังโยชน์ของผู้นั้น ผู้เห็นธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งอุปธิกิเลสย่อมเบาบาง หากว่าเขาไม่มีจิตคิดประทุษร้ายสัตว์แม้สักตัวเดียว เจริญเมตตาจิตอยู่ เพราะเจริญเมตตาจิตนั้น กุศลย่อมเกิด เขามีใจอนุเคราะห์หมู่สัตว์ทั้งปวง เป็นผู้ประเสริฐ กระทำบุญมาก พระราชาผู้ประกอบด้วยธรรมเช่นกับเศรษฐี ชำนะแผ่นดินอันประกอบด้วยหมู่สัตว์ เจริญรอยตามบูชายัญเหล่าใดคือ สัสเมทะ มีพระปรีชาในการบำรุงพืชพันธุ์ธัญญาหาร ปุริสเมทะ มีพระปรีชาในการบำรุงส่งเสริมกองทัพ สัมมาปาสะ มีพระปรีชาผูกมัดจิตใจประชาชน วาชะเปยะ มีพระวาจาเป็นที่ดึงดูดจิตใจประชาชน นิรักขละ มีพระปรีชาในการปกครองแผ่นดินให้เป็นสุข มหายันเหล่านั้นทั้งหมด ยังไม่เทียบเท่าส่วนที่สิบหกแห่งเมตตาจิตที่บุคคลเจริญดีแล้ว ดุจกลุ่มดวงดาวทั้งหมดไม่เทียบเท่าแสงจันทร์ฉะนั้น ผู้ใดมีเมตตาจิตในสรรพสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์เอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นฆ่า ไม่ชนะเอง ไม่ใช้ให้ผู้อื่นชนะ ผู้นั้นย่อมไม่มีเวรกับใครๆ เมตตาสูตรที่หนึ่ง จบ